ส่องชีวิตหม้ายสาวลูกหนึ่งเฮปปี้สุดๆบินเก่งเที่ยวต่างประเทศรัวๆหลังจากที่เป็นสาวโสดดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นิวเคลียร์หรรษา จะใช้ชีวิตแบบอิสระมากขึ้นทั้งเที่ยวทั้งแต่งตัวแซ่บๆแบบจัดเต็มอย่างในตอนนี้นิวเคลียร์ ได้เพ็กกระเป๋าไปเที่ยวที่ประเทศเดนมาร์กบอกเลยว่าชีวิตดีๆสุดๆและหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธออยู่ในตอนนี้มักจะเห็นเลยว่านิวเคลียร์จะออกมาโพสต์ภาพสวยๆ โฮได้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยทริปนี้รูปเยอะมาก และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้รวบรวมภาพทริปล่าสุดของนิวเคลียร์มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ เฮปปี้เวอร์เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน